สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอต91 โดยหมอแพรนะคะ อ่านสารจากจักรวาลแผ่นไพ่ยิปซี ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีในเดือนสิงหาคมนะคะ จะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในราศีมีน เมษ พฤษภนะคะ ไปจนถึงลำดับที่ 12 คือคนที่เกิดในราศีกุมนะคะ ก็จะเป็นดวงชะตาโดยรวมในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่นะคะยิปซีไทย ยิปซีทาโร่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคำเตือนนะคะคำบอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในแต่ละราศีนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณ เพราะดวงทั้งหมดเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของใครเพียงบุคคลเดียวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือในส่วนที่ใช่ให้คุณเก็บเอาไปพิจารณา แล้วปรับปรุงแก้ไขเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับตัวเองนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามารับชมณเวลานี้ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเมถุนนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ หรือว่าคุณผูกดวงมาแล้วสถิตในลัคนาราศีเมถุนสามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ให้เพื่อนฟังเป็นแนวทางนะคะ ขอไพ่10 ใบให้ชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนสิงหาคม 3 ทหารเอก พระลักษมี เดือนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ไพ่ยิปซีไทยนะคะ โอ้โห พระรามครองเมือง ชาวเมถุนไพ่สวยมากนะคะ เมถุนเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆคนโสดราศีเมถุนเดือนนี้เจอคนรักนะคะ แน่นอนเจอ คนดีๆเข้ามานะคะ ขอโทษ ในเดือน2เดือนนี้นะคะ หาหนุนทุกข์ ได้ไพ่แล้วนะคะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นไม่ชัดนะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนณเวลานี้คุณกำลังใจจดใจจ่อนะคะ กับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความโชคดี หลายคนถ้าทำงานเดิมอยู่หรือทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ งานเกี่ยวกับ ยศตำแหน่งหรือว่าตำรวจทหารนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับความเมตตานะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นหรือว่าได้โอกาสได้ช่องทางดีๆนะคะ เรื่องการงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเริ่มต้นทำธุรกิจหรือวางแผนงานตัวใหม่นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าลูกน้องของคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ เข้าขากับคุณได้ดีไปได้ดีนะคะสำหรับคนที่มั่นคงในเรื่องการงานนะคะ การงานยังไปได้มีความหวังใหม่ความมุ่งหวังมุ่งมั่นครั้งใหม่ที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ เพื่อนๆยังมีใช้ไม่ขาดมือช่วงนี้นะ หลายคนอาจจะวิตกกังวลนะคะ ไม่สบายใจถึงภาระหน้าที่ในเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแนวทางการแก้ไขนะ บางคนวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะคะ หนี้สินแล้วก็ภาระที่ต้องแบกรับอาจจะมีการใช้เงินจำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะ ระวังเรื่องความเจ็บป่วยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ป่วยกับโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าโรคเกี่ยวกับช่องท้อง อวัยวะสืบพันธุ์มดลูกนะ เพื่อนๆระวังโรคที่เกิดขึ้นณเวลานี้ด้วยนะคะ หลายคนเป็นอยู่แล้วคุณอาจจะอยู่ในลักษณะที่พักฟื้นอยู่ก็ได้นะคะ ต้องเฝ้าระวัง หรือหลายคนก็อาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจ ไม่ใช่ว่าที่พูดออกมาเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นทุกอย่างนะคะ มีเกณฑ์อาจจะต้องแปรสินทรัพย์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ จัดการจัดสรรเรื่องการเงินนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะทำได้นะคะ ไปได้ดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องการงานนะคะ กับ ธุรกิจหรือว่า องค์กรเดิมที่คุณทำอยู่ตัดสินใจที่จะจบในเรื่องการงานลักษณะนี้แล้วเปลี่ยนไปทำในส่วนใหม่นะคะ ในงานใหม่ของคุณก็มีโอกาสที่คุณจะหาได้แล้วก็ไปได้นะคะ ระวังเรื่องความเจ็บป่วยอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องของคุณดูแลใส่ใจเขาด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่ญาติของคุณอาจจะเจ็บป่วยนะคะ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ไหว้พระสวดมนต์นะคะ คิดดีทำในสิ่งที่ดี มีอะไรก็ได้ที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณทำได้นะคะ พยายามทำบุญสร้างกุศลนะคะ ความรักนะคะ หลายคนอาจจะยุติความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนโสดคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีนะคะ เจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะ เจอผู้มีบุญวาสนาบารมีทัดเทียมกับคุณ แล้วก็ เป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องการเงินด้วยนะคะ คนคนนั้นนะคะ ค่อนข้างจะ การเงินดีนะคะ คนใหม่หรือว่าคนคุยตัวเลือกใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณนะคะ วงล้อแห่งโชคเพื่อนๆต้องการ โชคลาภต้องการโอกาสในเรื่องการเงินเข้ามานะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับในสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ให้คุณพยายามสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆ ต่อไปเรามาดูการงานเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องการงานนะคะสี่ไม้เท้า Judgment 7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะคะ หลายคนอาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องการงานช่วงนี้นะคะ ยังวิตกกังวลนะคะทำไปแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่คาดคิด แต่ว่าช่วงนี้ให้คุณทำไปก่อนนะคะ ใจเย็นๆมีสติเกี่ยวกับการทำงานให้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดนะคะ หลายคนวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คุณทำงานออกมาไม่ได้ตามเป้านะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำตามเป้าจริง แต่อาจจะ ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ช่วงนี้พยายามมีสติตั้งสตินะคะ เรื่องไหนก็ตามที่วิตกกังวลเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ ปัญหาต่างๆ จะมีทางแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสี่ไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีงานมั่นคงอยู่แล้วนะ หลายคนนะคะ เป็นงานที่ยังทำต่อไปได้ อาจจะต้องขยันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะณเวลานี้ใครที่ยังมีงานทำอยู่ถือว่าดีมากนะคะ Judgment เบื้องบนบอกว่าทำไปก่อนนะคะ พยายาม สู้ไปก่อน อดทนไปก่อนนะคะสำหรับคนที่เปลี่ยนงานก็ต้องใช้เวลานะคะ ความสำเร็จทั้งหมดนะคะ สี่ไม้เท้าอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะเวลานี้คุณอาจจะอยู่ในลักษณะที่ทั้งเหนื่อยแล้วก็ท้อนะคะ ถึงแม้จะท้อแต่ก็ยังมีงานให้ทำนะคะ เพื่อนๆต้องคิดแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ การเงินนะคะ Hangman สี่ดาบนะคะ เปิดไพ่มา 3-4 ราศีนี่สี่ดาบนี่ได้เกือบทุกราศีเลยนะคะ การเงินเพื่อนๆถึงแม้จะนิ่งนะ แต่ช่วงปลายเดือนนะคะ หรือกลางเดือนน่ะจะมีโอกาสเรื่องการเงินนะคะ มีความช่วยเหลือด้านการเงินจากคนในครอบครัวนะคะ มีโอกาสที่จะ แปลสินทรัพย์ให้เป็นเงินนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ อาจจะมีการชะงักเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าคิดมากใช้เงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรือการรักษาตัวนะคะ เพื่อนๆต้องประหยัดการใช้จ่ายให้มากยิ่งขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ยังคงทรงตัวนะ หลายคนก็ผ่านมันไปได้นะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ จากคนในครอบครัวนะคะ จากบ้านจากรถจากทรัพย์สินที่เป็นในส่วนของครอบครัวในส่วนที่เป็นตัวของตัวคุณนะคะ10ถ้วยนะคะ แล้วก็วงล้อแห่งโชคเนี่ยเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสเรื่อง การเงินเข้ามานะคะทำให้ผ่านวิกฤตทำให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนเดือน สิงหาคมนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของความรักนะคะ3ถ้วยนะคะ Magician King of Cups นะคะ ความรักใครหลายคนนะ มีความสุข มีการเจอ คนใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะคนโสดนะคะ อย่างที่บอกนะ อาจจะเจอคนในแวดวงเพื่อนฝูงสังคมนะคะ โลกโซเชียลก็ได้นะ เจอหนุ่มเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างดูดีนะคะ อาจจะ มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แบบว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นคนที่เขาจะเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ไปกับคุณได้นะคะ ให้ลองเปิดใจดูนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าหรือสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามานะคะ ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ มีโอกาส มีคนมาแอบรักแอบชอบแอบปลื้มนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ อาจจะมาในลักษณะที่นิ่งๆนะคะ ไม่แสดงออกหรือว่าไม่ได้บ่งบอกนะคะ ทางสีหน้าทางสายตาหรือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าชอบคุณหรือปลื้มคุณอยู่นะคะ ส่วนคุณและคนรักก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆนะคะ ต่างคนต่าง มี ทิฏฐิซึ่งกันและกันนะคะ มีความสามารถทั้งคุณแล้วก็คนรักนะ อีกคนนึงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เงียบๆนะ เป็นความรักที่ยังไปกันได้นะคะ หลายคนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่อง ของคนอื่นเข้ามานะคะ แต่มีในส่วนของ เพื่อนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาก็ได้นะคะ ทั้ง Magician แล้วก็ King of Cups นะคะ อีกคนนึงก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ อีกคนนึงก็อาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ บุคลิกของคุณสองคนอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะลงตัวนะคะ ก็เลยอาจจะมีปัญหากันบ่อยครั้ง ถ้าคุณทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันนะคะ ให้คุยกันดีๆ ปรับความเข้าใจกันนะคะ เรามาดูในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกอะไรถึงเพื่อนๆชาวราศี เมถุนนะคะ ตั้งมั่นเพียงรัตนตรัยนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าณเวลานี้นะคะ ทุกคนก็มีปัญหาไม่มากไม่น้อยหรือมีด้วยกันหมดนะคะ พยายามมีสตินะคะ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลเล็กๆน้อยๆที่คุณทำได้นะคะ สิ่งนี้จะปกป้องคุ้มครองคุณไม่ว่าปัญหาในเรื่องของการเงินหรือการงานที่เพื่อนๆได้รับนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะทำมันได้ดีกว่าเดิมนะคะ คุณอย่าเพิ่งท้อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า สร้างสมคุณงามความดีนะคะ รักที่ไม่จางหาย เขายังคงรักและก็เมตตาคุณนะคะ สิ่งใดก็ตาม หลายคนอาจจะมีการขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ให้คุณมีงานทำ ให้คุณประสบความสำเร็จ ให้การงานของคุณไปได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พรได้รับในสิ่งนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆอีกใบหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ อยากให้ลูกหลานสุขสบายนะคะ ใครก็ตามที่มีญาติมีบรรพบุรุษ หรือเขาอาจจะ ไม่ได้อยู่กับคุณแล้วนะคะ อาจจะเป็น คนที่เป็นญาติกับคุณหรือคนรักนะคะ เขาอยากให้คุณมีความสุขอยู่สุขสบายนะคะ คอยเอาใจช่วย คอยเมตตาคุณนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุณมีปัญหานะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาชี้นำหรือว่า บอกเตือนคุณเสมอนะคะ หลายคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะ ยิ่งคุณไหว้พระสวดมนต์สร้างบุญนะคะ คุณจะสื่อถึงสิ่งนี้ได้ แล้วเขาก็อยากให้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดา ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ พระภูมิเจ้าที่นะคะ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ ยังรักและก็เมตตา ให้คุณสร้างคุณงามความดีปัญหาที่เกิดขึ้น จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งสติ ไม่ว่าจะเจออะไรเป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหน มันก็คือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณเป็นผู้ที่ มีความสามารถผ่านมันไปได้นะคะ เอาใจช่วยชาวราศีเมถุนนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ